ก็คู่สุดท้ายวันนี้ครับ ราชภัฏสวนสุนันทานะครับพบกับเมกเทค ATCC นะครับ
ครับ วันนี้ถือว่าสวนสุนันทาครับเป็นเจ้าบ้านนะครับ ก็มีโอกาสที่จะสู้กับเบคเทค ATCC ได้นะครับถ้ามีโอกาสชนะก็พรุ่งนี้จะเจอกับสวนดุสิตนะครับ
ครับ ครับ แต่ว่าวันนี้ต้องใช้ความพยายามมากทีเดียวนะครับเพราะว่า ในแมตช์ที่แล้วเนี่ยทาง ATCC นะครับก็เพิ่งเอาชนะสวนดุสิตมานะครับ นีออนครับจะเสิร์ฟให้กับทางแม็กเทคก่อนครับ วันแรกโอเคเลยครับขึ้นมาตีดีมากนะครับแต่ว่ากนิกานะครับตัวรับอิสระรับได้ครับวริวัน วีรวันตีดีมากครับ
เป็นผู้เล่นที่สูงนะครับแหมถือว่า ดูภาพช้านะครับการเทคตัวขึ้นสูงครับ ตีหนีบล็อก
คะแนน
เป็นคะแนนแรกนะครับ
ครับ
ให้กับเมกเทค ATCC ครับ
แม็กเทคเสิร์ฟต่อนะครับ ขึ้นมาหยอดมายังรับไว้ได้ให้วีรวันตีใส่บล็อกเลยครับแต่ว่ายังเหนียวนะครับ ลองบอลว่าเปลี่ยนไปตีไปติดมือของวีรวันนะครับ ผู้สินว่าไงครับไม่
ครับ บอลออกนะครับ
บอลออกครับนึกว่าไปทัชไม่ใช่ไม่ทัชนะฮะ
ครับ
2-0 แล้วครับ พี่ออนเสิร์ฟ นีออนเสิร์ฟมาลูกนี้บอลแรก ต้องแก้หน่อยครับ ลูกนี้ ออกเลยครับพอพิมลพยายามจะวิ่งมานะครับแล้วมาเช็ดเส้นปรากฏว่าลูกออกไปแล้ว
ครับ หมายเลข7นะครับพรพิมลกันบางนะครับ
ใช่ครับ
เป็นนักกีฬาชุดยุวชน หญิงชิงแชมป์โลกด้วยนะครับ
นีออนพลังศรีนะครับเสิร์ฟต่อ เซตขึ้นมาตีเลยครับลูกนี้สุมาไร ยังนะครับขึ้นมาทิปครับวิรวัน
โอ้โหเจอหน้าบล็อกสูงนะครับ
รูปร่างสูงอยู่แล้วนะครับวิรวัน 4-0 ลูกนี้ สุมาไรประสบสุขนะครับ ต้องช่วยแก้แต่ว่าแก้ไม่ไหวครับ
ครับโค้ชวันนะนะครับอ่อนโพชาต้องเรียกเวลานอก ของสวนสุนันทานะครับในครั้งที่1เปิดเกมมาในเซตที่1นี่โดน เมกเทคนำ5-0 ถือว่าต้องรีบแก้ไขเกมโดยด่วนนะครับ
ครับ
นักกีฬาจะต้องมีสมาธิในการที่จะเล่น บอลในแต่ละครั้งนะครับ
ครับ
วันนี้เป็นเจ้าบ้านด้วยนะครับเพราะว่ากองเชียร์ก็ยังมาให้กำลังใจนักกีฬาอยู่นะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นดาร์บี้แมตช์
ครับ
สวนดุสิตกับสวนสุนันทาเจอกัน
ใช่ครับ
ครับท่านผู้ชมที่อาจจะ มาเป็นศิษย์เก่านะครับ
ครับ
หรืออาจจะเป็น นักศึกษาของทั้งสองสถาบันนะครับพรุ่งนี้มาเชียร์กันเยอะนะครับ
ครับ ครับ สองสถาบันนี้รั้วติดกันนะครับ
รั้วติดกันนะครับ
ครับ
นะครับไหลหลังมาตรงนี้ทิปข้ามมาก่อนนะครับปริมนยังเข้าไปช่วยได้ครับวิรวัน คือเรียกเวลานอกไปแล้วเนี่ยแต่ว่าในตอนนี้สวนสุนันทายังไม่ฟื้น
ครับจะต้องรีบปรับเกมให้เร็วที่สุดนะครับในการที่จะกลับคืนมานะครับ
ครับ นีออนเสิร์ฟอยู่คนเดียวเลยครับ เสิร์ฟลึกมากลูกนี้ขึ้นมาตีครับสุมาไรลูกนี้ตีติดบล็อกครับนีออนพยายามจะวิ่งเข้าไปครับเพื่อที่จะไปแม่ ขุดขึ้นมาแต่ว่าลูกนี้เนี่ย ลำบากหน่อยครับนี่ครับ คะแนนแรกมาแล้วนะครับสวนสุนันทา1-6เสิร์ฟมา ให้วิรวันตีมาลูกนี้ ตีแล้ว ติดบล็อกนะครับแล้วออก
ครับ โสรยาพรหมล่าครับเป็น ชุดทีมชาติชุดนักเรียนไทยนะครับ
ครับ สรยาตัวเซตนะครับเสิร์ฟ เซตขึ้นมาให้สุมาลัยยังติดครับ เคนิกาได้ นี่อ่อนตีเองเลยครับ ไหลหลังมาตีประคองไว้ก่อนครับติดกนิกาตัวรับอิสระครับเซตขึ้นมาลูกนี้ ตีฝังซ้ำอีกครั้งหนึ่งยังเหนียวครับ ดูครับลูกนี้สุมาลัยตีบอลโค้งแล้วลงด้วยครับโอ้โห
เอาละครับนี่เรียกกองเสียงกองเชียร์จากสวนสุนันทาได้ขึ้นมาแล้วนะครับ
<laughs>
เป็นการ ลุกได้คะแนนนะครับจากสวนสุนันทา
กับ ชุติมาเสิร์ฟดีนะครับช่วงนี้ นี่ออนอาจจะเสิร์ฟเพลินไปหน่อยหลายคะแนนพอต้องมารับลูกเสิร์ฟแล้วรับไม่เป็น <laughs> ใช่ครับ ไม่ทันครับ
โอ้โห
ไปแล้วครับ4นะครับ4-7
เอาละครับโค้ชบัณฑิตนะครับแม่ต้อง เรียกนักกีฬามานะครับ พรพิมลกันบางรับบอลเฉลบออกด้านข้างไป
วันนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยใหญ่ คืออาจจะไม่ค่อยได้รับบอลเท่าไหร่นะครับ
ครับ
พอมารับจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะมีเป๋ไปบ้างนะครับ
ใช่ครับนักกีฬาจะต้องมีหลายทักษะนะครับการเคลื่อนที่
เรื่องธรรมดา ครับ
เล่นลูกสองมือล่างสองมือบนนะครับแล้วก็ ใช้สายตาในการที่จะเคลื่อนที่ไป รับบอลให้เร็วนะครับ
ครับ สายตากับมือเนี่ยต้องประสานกันนะครับ
ครับ นี่ครับ โค้ชวรรณะอ่อนโพชา
ครับ ใช้เวลานอกไปทีมละครั้งแล้วนะครับ
ครับครั้งละ30วินาทีนะครับ
ครับ ทั้งสวนสุนันทาแล้วก็แบ็คเทค ชุติมาเสิร์ฟครับตรงนี้เสิร์ฟแรงมาก เป็น8-4การนะครับเสิร์ฟ ขึ้นมาเซตไหลหลังมานะครับพลิกมาแต่ว่าพรพิมลยังอยู่นะครับเข้าไปช่วยได้ทัน นิออนเอาบอลข้ามไปก่อนนะครับขึ้นมาตีอีกครั้งหนึ่งติดบล็อกครับแต่ว่าตัวรับอิสระนี่ยังเร็วมากขึ้นมาตีอีกครั้งหนึ่งตรงนี้ น่าจะถูกเน็ต
ครับ
ครับ
เป็นหมายเลข7ครับพรพิมลกันบาง บล็อกโดนแถบบนของตะข่ายนะครับ
ครับ วันนี้ยังไม่ตีเลยครับพรพิมล
ครับ
ทำเสียคะแนนไป2-3คะแนนแล้วเนี่ย
นี่ครับ ชัดเจนครับ
5-8 วันแรกอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับลูกนี้ ตีติดบล็อกครับ นี่อ่อน ดูจะสูสีขึ้นครับ
ครับ ตีแบบไม่เต็มมือนะครับก็ต้องโดนบล็อกนะครับ
สุมาลัยประสบสุข เยี่ยมครับเสิร์ฟเยี่ยมมาก 7-8
โอ้โห นะครับจาก 5-1 นะครับตอนนี้ไล่มา 7-8
เสิร์ฟต่อนะครับสุมาลัยเสิร์ฟ side แต่ว่าลูกนี้บอลออกข้างไปก่อนแล้วครับ 9-7
ตอนนี้ทางเบคเทคนะครับต้อง เปิดบอลรับให้ได้นะครับ
เนี่ยครับ เครื่องเริ่มจะร้อนแล้วนะครับพรพิมลกันบาง
ครับหมายเลข7ครับจากโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีนะครับ
ครับ เมื่อวานนี้ช่วยทำคะแนนให้ ทางเมกเทค ATC ได้เป็นกอบเป็นกำเลยครับฟาวครับ
ครับโอ้โห บ่อยครั้งที่จะเห็นครับนักกีฬาเหยียบเส้นเสิร์ฟครับ
ครับ
ถือว่าการทำหน้าที่ของผู้กำกับเส้นนั้นยอดเยี่ยมมากครับ
เสิร์ฟมาพรพิมลนะครับต้องรับให้นิออนตี เกมดีขึ้นนะครับ ลูกนี้ตีใส่บล็อกเลยครับ 10-11 เอาเลยครับไม่แน่นะครับวันนี้นี่อาจจะเกมยาวครับคู่นี้
ครับ ไม่สูงนะครับหมายเลข9โอ้โห นะครับตีใส่บล็อกนะครับ
เดือนเพ็ญอารีเหลือนะครับหมายเลข9เซตขึ้นมาตีเลยครับตรงนี้ไปติดบล็อกของชุติมานะครับ12-10 ลิศราครับจะเสิร์ฟ ลิศรา เสิร์ฟมาลูกนี้เดอะ ใส่เดือนเพ็ญนี่แหละครับลูกนี้ตอนเดอร์มาตีไปก่อนครับข้ามไปก่อนลูกนี้เล่นบอลเร็วติดความพิมล under นิออน ต้องตีข้ามไปครับเคาะข้ามไปแล้วอ้าวรอครับแม่ เซตขึ้นมาให้นิออนนิออนขึ้นมาตีติดบล็อกลูกนี้มาแต่ว่าแม่มาตกในแดนตัวเองครับพรพิมลพยายามจะพุ่งเข้าไป ทางกนิกาครับพยายามจะพุ่งเข้าไปช่วยแต่ว่าไม่ทันแล้ว
ครับ ต้องไม่เหม่อนะครับนักกีฬาต้องไม่เหม่อนะครับ เมื่อกี้กนิกาธีรโชติยืนมองบอลอยู่นะฮะ
ครับ เสิร์ฟล้นออกหลังไปเองเลยนะครับ <laughs> นี่ออนครับ11 13 11โอเคไหลหลังมาสวยมากครับตรงนี้ ให้ชุติมานะครับตีดีเมื่อ
ครับ ตีทะลุบล็อก2เลยนะครับ
คู่นี้น่าจะเป็นคู่ที่สู้กันแบบ สูสีมากที่สุด
ครับฝีมือใกล้เคียงนะครับ
ครับ เสิร์ฟมานะครับพรพิมล ไหลหลังมาลูกนี้ขึ้นไปหยอดอ้าวยังไม่ตายนะครับแต่ว่าบอลออกไปแล้วครับ
ครับ บอลอ้อมเสาอากาศนะครับ
ธีรนุชยอดรอมครับตัวรับอิสระนี่พยายามที่จะแม่พุ่งเข้าไป under เลยครับ
ครับ
เซตมาขึ้นมาตีแต่ว่ายังติดสรยาครับเซตให้นี่นะครับโอ้โห วีรบันครับ ยังเอามาได้ครับ อีกครั้งหนึ่งเซตขึ้นมาให้พรพิมลตีลูกนี้ตีไม่เต็มมือนะครับแต่ว่าแม่กลายเป็นดีไป
พรพิมลเป็นนักกีฬาที่ถนัดมือซ้ายนะครับ
ครับ
แต่ถือว่าตีได้ดีครับ
15-12 บอลแรกไม่ดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่ายังฟรีบอลได้ครับ พรพิมล under มาครับเซตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งให้พรพิมลตีลูกนี้ตีไม่ข้ามครับตีไปติดเน็ตเอง
คะแนนยังไม่ห่างนะครับ
ชุติมาเสิร์ฟมาบอลแรกไม่ดีครับแกะมาได้ไม่ทันแล้วครับ เบิ้ลบอล
ครับกนิกาพยายามนะครับที่จะ เอาบอลข้ามตะข่ายนะครับ สวนสุนันทารีบนะครับมีเวลา8วินาทีนะครับในการที่จะเสิร์ฟ
ครับ เดี๋ยวดูนะครับอิชริตาจะเซตยังไงเซตนี่ครับตีดีมากครับสุมาลัยประสบสุข โอ้โห
อยุธยานะครับถ้าจับสุมาลัยไม่อยู่นะครับมีโอกาสมากนะครับในการที่จะ เก็บชัยชนะในเซตที่1นะครับสำหรับ
ครับ
สวนสุนันทา
สุมาลัยเสิร์ฟมานะครับนี่ครับ จี้เข้ามาลูกนี้ตีออกไปเองครับ วีรวรรณ <laughs> เล่นไปเล่นมาแล้วกลายเป็น
ครับ
เมกเทค ATC เนี่ยเล่นเสียซะเอง
ใช่ครับ
ดูนี่ ขึ้นมาตีดีมากครับพรพิมลแต่ว่า ยังรับเอาไว้ได้ครับ สุมาลัยขึ้นมาโอ้โหอีกครั้งหนึ่งเนี่ยรูปร่างสูงได้เปรียบครับ
โอ้โห ครับ เทคได้สวยครับ จาก ตำแหน่ง3นะครับหมุนตัวเองไปที่ตำแหน่ง4นะครับก็ถือว่าหนีตัวบล็อกนะครับ
ครับ ขึ้นมาตีประคองเอาไว้ก่อนนะครับลูกนี้สุมาลัย นิออนล้นมาครับ under เซตมาให้วีรวรรณตีลูกนี้ยังไม่ตายครับต้องฟรีบอลมาอีกครั้งหนึ่ง เซตขึ้นมาลูกนี้ให้พรพิมลตีติดสุมาลัยครับเซตข้ามมาก่อนแล้วเยี่ยมมากครับ ชนิตา
โอ้โห ความเฉลียวฉลาดของตัวเซตสวนสุนันทาครับเล่นบอลจังหวะที่2แล้วก็เป็นคะแนน
ครับ รูปร่างเธอบางๆนะครับอินชลิตาเนี่ยแต่ว่าแม่ฉลาดมาก
ครับ
เสิร์ฟมาใส่วิรวันนี่แหละครับลูกนี้ตีบอลเร็วนะครับแต่ว่ายังรับเอาไว้ได้ ขึ้นมาตีใส่บล็อกลูกนี้แล้วลงครับ ติดบล็อกความพิมลกันบาง
ครับ
ลงมาแล้วครับพรพิมล เสิร์ฟมาไหลหลังหยอดมาแต่ว่าติดที่อ่อน หยอดมาแต่ว่า under ขึ้นมาให้กับวิรวันตีเลยครับโอ้โหล้นมาซ้ำอีกครั้งหนึ่งตรงนี้ไม่เหลือครับโสรยา
โอ้โห โอ้โหเป็นการลุกที่ สมบูรณ์แบบครับของหมายเลข9นะครับนี่โสรยาต้องซ้ำดาบ2ครับ ทำให้สวนสุนันทาต้องเรียกวันนอกครั้งที่2ครับ นี่ครับหมายเลข9ครับ กองเชียร์ของสวนสุนันทาก็ยัง อยู่ให้กำลังใจนะครับทีมของตัวเองอยู่นะครับ
เมื่อวานนี้นี่ทาง แม็กเทค ATCC ก็ลงเล่นเป็นคู่สุดท้ายนะครับเจอกับสวนดุสิต
ครับ
ปรากฏว่า คือ จะมีแต่พวกแฟนๆที่เป็นแฟนพันธุ์แท้เท่านั้นนะครับที่มานั่งชม
ครับ ครับ
<laughs> แต่วันนี้นี่ยังมีแฟนๆของทาง สวนสุนันทานะครับที่มาให้กำลังใจทีมตัวเองเยอะมาหล่อสวยมากครับ อินทลิตา
ครับ เป็นคะแนนที่2ครับจากการเล่นบอลจังหวะที่2ของตัวเซต ครับ
18-19 นะครับยังตามหลังเพียงแค่คะแนนเดียว พรพิมลบอลแรกครับ ขึ้นมาตีสวยมากครับอลิสลา อลิสลาเสิร์ฟ อลิสลาเสิร์ฟมา อ้าวบอลแรกมานี่พยายามจะเข้าไป แต่ว่าไม่ทันแล้วนะครับอินชลิตา
ช่วงท้ายเซตนะครับนักกีฬาจะต้อง ปิดข้อผิดพลาดได้นะครับของสวนสุนันทา
ครับ นี่นะครับอินชลิตา under มาให้ตีเลยครับติดบล็อกนิดหนึ่งสรยาครับ ต้องขึ้นไปตีประคองเอาไว้ก่อนนะครับเซตเข้ามายังติดครับสรยาเซตขึ้นมานี่ออนตีมานะครับ ยังรับเอาไว้ได้ครับ ชุมาไร เซตต่อมาให้เนี่ยครับ ตีออกไปเองครับ ระวีวัน วีรวันครับ
เอาละครับ ความห่างเริ่ม ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ2คะแนน
น่าเสียดายครับ เจนเป็นอารีเหลือ
เสิร์ฟบอลไปนิดนึงครับ
คือในช่วงคะแนนสำคัญอย่างนี้เนี่ยอย่าไปเสิร์ฟพลาดนะครับ
ครับจะต้องเซฟ
ยอนเสิร์ฟใส่เดือนเพ็ญครับลูกนี้ไหลหลังมาตีติดบล็อก ตรงนี้ให้ ธีรวรรณนะครับต้องฟรีบอลคืนไป หยอดมาสวยมากครับ สุมาลัยประสบสุขดูเหมือนว่าจะ เป็นหนึ่งในไม่กี่คนนะครับที่สามารถทำคะแนนให้สวนสุนันทาได้อย่างต่อเนื่องนะ
ครับ เป็นการเล่นลูกแบบทิปเพลย์ครับ
ครับ นี่นะครับเสิร์ฟแบบ
โอ้โห
น่าเสียดาย
ครับเสียคะแนนจาก
และเธอเป็นตัวเซตด้วยนะฮะ
การเสิร์ฟเสียของทีมตัวเองด้วยนะครับ
ครับ
สรยาพรหมล่า
ครับสรยาตัวเซตนะครับนี่เสิร์ฟมาครับ ใส่เดือนเพ็ญ ต้องตีประคองไปก่อนนะครับสุมาไร นี่ครับตีแรงแล้วบอลว่าตีดีมากครับพรพิมล
ตีสะบัดข้อนะครับ เป็น match point ในเซตที่1ครับ
ครับ
เป็น set point
ขึ้นมา ต้องฟรีบอลครับ ลูกนี้สรยาเซตมาให้พรพิมลตีอัดเลยครับ
โอ้โห
25-20 ครับ
จบการแข่งขันในเซตที่1ครับ เมกเทค ATCC ชนะสวนสุนันทาด้วยคะแนน 25-20 ครับ เดี๋ยวเราพักชมโฆษณากันสักครู่ครับ เดี๋ยวกลับมาชมการแข่งขันในเซตที่2กันต่อ
ผลการแข่งขันในเซตที่หนึ่ง